สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วงจรหน่วงเวลานะครับสำหรับที่จะต่อใช้งานกับจอ Android นะครับ ตัวนี้จอ Android ก็คันนี้นะครับติดตั้งจอ Android โดยใช้ระบบปลั๊กตรงรุ่นนะที่เขาแถมมากับจอหรือว่าชุดจอนะครับ ที่เป็นปลั๊กตรงรุ่นทั่วไปที่เราเสียบต่อแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ มันก็จะเวลาเราติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่อาการหนึ่งก็คือไฟมันจะกระชากตอนที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองเปิดกุญแจดู สักครู่นะครับ เปิดกุญแจเนี่ยจอมันก็จะติดขึ้นมา โดยที่เรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ แต่พอเราสตาร์ทจอมันจะดับ มันก็จะประมาณนี้ แล้วมันก็ติดขึ้นมาใหม่นะครับ อาการที่จอดับนะครับ แล้วมันติดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็มีโอกาสเสี่ยงที่ ตัวบอร์ด หรือว่าการ์ดจอนะครับ หรือว่าระบบของมันเนี่ยอาจจะรวนหรืออาจจะเสื่อมเร็ว หรืออาจจะเสียก็ได้นะครับ ผมก็เลยมีวงจรนะครับที่จะเอามาเชื่อมต่อนะครับ ที่จะทำการหน่วงเวลาครับในการสตาร์ทเครื่องนะครับ ไม่จะได้ลดปัญหาในเรื่องจอ นะครับ เสื่อมเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า หลังติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับนะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งวงจรหน่วงเวลาไปแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ โดยที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองเปิดกุญแจดูนะ เปิดกุญแจสตาร์ทเครื่องนะครับ ตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ จอยังไม่ติดนะครับ แล้วรออีกแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมันก็จะติดขึ้นมานะครับ มันก็จะลดการ เสื่อมของวงจรนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับ หรือว่าตัวบอร์ดนะครับ ก็จะทำให้อายุการใช้งานของจอ Android เนี่ยยาวนานขึ้นนะครับ อันนี้คือรีเลย์นะครับหน่วงเวลาเพื่อลดการกระชากไฟของ ไฟที่เข้าจอ Android นะครับทำให้ นะครับระบบทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับก็ขอจบรีวิวนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ